โลกุตตโรจะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภณโสมิยะอหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภณโสมิยะอหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภ นสโสมิยะอาหพุทโธโลกุตตโรจกมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภนสโสมิยะอาหพุทโธโลกุตตโรจกมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทาธาเมตตาลาโภนสโสมิยะอาหพุทโธโลกุตตโรจกมหาเถโรอหังวันทามิ ตัทธาเมตตาลาโภนสโสมิยะอะหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโรอะหังวันทามิตังทธาเมตตาลาโภนสโสมิยะอะหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโรอะหังวันทามิตังัทธาเมตตาลาโภนสโสมิยะอะหะพุทโธโลกุตตโร จะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภณโสมิยะอะหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภณโสมิยะอะหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภณโสมิยะ อะหพุทโธโลกุตโรจะมหาเถโรอะหังวันทามิตังสัธาเมตตาลาโภนะโสมิยะอะหพุทโธโลกุตโรจะมหาเถโรอะหังวันทามิตังสัธาเมตตาลาโภนะโสมิยะอะหพุทโธโลกุตโรจะมหาเถโรอะหังวันทามิตังสัธา เมตตาลาโภณโสมิยะอะหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโรอะหังวันทามิตังสัธาเมตตาลาโภะโสมิยะอะหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโรอะหังวันทามิตังสัธาเมตตาลาโภะโสมิยะอะหะพุทโธโลกุตตโรจะมหาเถโร อหังวันทามิตังสัทธาเมตตาลาโภนะโสมิยะอาหะพุทโธ